สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมทำ Photoshop จากรูปถ่าย ซึ่งถ่ายจากกล้องมือถือนะครับ เพื่อที่จะลงขายในเว็บไซต์ต่างๆ หรือ Facebook นะหรือ G ผ้าหรือ U Amulet ก็ได้นะครับผมครับโปรแกรมที่ท่านต้องมีคืออันดับแรกคือ1นะครับนี่ครับตัว R นี้ Photo room นะครับ ขึ้นไปข้างบนคือตัว Polish นะครับ อันดับถัดมาคือตัว Compress นะครับผมนะฮะซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีการใช้งานที่ต่างกันนะครับ อันดับแรกคือเราต้องใช้โปรแกรม Photo room ก่อนนะครับในการทำรูปให้มันสวยงามจากภาพถ่ายที่เรามีนะครับแล้วก็โหลดมันแล้วก็กดเข้าไปครับปุ๊บนะครับมันก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นใหม่ครับแล้วกดบวกครับนะครับพอกดบวกปุ๊บเราก็ไปเลือกภาพนะครับที่เราอยากจะทำ Photoshop นะครับ อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตเลือกภาพหลวงปู่แก้วนะครับนะฮะซึ่งผมถ่ายบนหลังคารถนะครับหันหลังเข้าบ้านนะครับ แล้วก็จะมีฉากหลังก็เป็นประตูเป็นหน้าบ้านผมนะครับ ผมก็เลือกเลยครับรูปนี้ครับ สแกนปั๊บนะครับผม ฉากหลังหายแวบเลยนะครับ สุดยอดมากๆทำยังไงต่อครับถ้ามากดปุ่มล่างทางล่างขวามือนี้ครับปุ๊บนะครับ ลงคำว่าเติมสีนะฮะท่านก็เลือกสีนะอันดับแรกผมเลือกสีแดงก่อนแล้วกันนะครับนะฮะนี่ปุ๊บเลือกสีชมพูก็ได้ครับ เลือกสีเขียวก็ได้ เลือกสีอื่นก็ได้ครับ มันจะมีสีให้เลือกอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากได้สีเลือกมากกว่านี้เนี่ยท่านต้องจ่ายตังค์ซื้อตัวโปรนะครับนะครับ ผมขออนุญาตเนี่ยเลือกได้หมดเลยนะครับโอเคเสร็จแล้วพอท่าน save ครับนะ save บางอุ่นบันทึกไปที่แกลเลอรี่นะครับผมอันนี้จบนะครับผมนะถัดมาครับนะฮะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ กรณีที่เราจะถ่ายรูปพระเครื่องเล็ก ๆ นะครับผมนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปพระเครื่องนั้นมาก่อนนะครับ คราวนี้หลักการถ่ายรูปเนี่ยท่านต้องเลือกฉากหน้ากับฉากหลังเนี่ยให้มันมีความต่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ สมมุติว่าท่านไปถ่ายรูปในมือมาเนี่ยนะครับ แล้วท่านจะมาใช้โปรแกรมนี้เนี่ยในการลบมือด้วยลบฉากหลังด้วยเนี่ย โปรแกรมมันไม่ฉลาดขนาดนั้นนะครับนะฮะอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะครับ ท่านต้องไปถ่ายรูปนะครับ บนฉากหลังซึ่งเป็นฉากหลังเพียงแค่สีเดียวนะครับนะฮะเช่นผมยกตัวอย่างองค์นี้องค์นี้แล้วกันครับนะฮะนี่ครับเลือกไปปุ๊บก็สแกนนะฮะสแกนปุ๊บนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนะแล้วก็เติมสีเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะขออนุญาตเติมสีแดงเร็วหน่อยแล้วกันเนาะนะฮะเดี๋ยวข้ามไปโปรแกรมต่อไปเนาะ สีแดงนะครับ เรียบร้อยนะครับผม คราวนี้ผมยังไม่ทราบว่าไอ้โปรแกรม Photo Room เนี่ยมันมีตัว crop ภาพหรือเปล่าผมยังหาไม่เจอนะต้องขออนุญาตเซฟตรงนี้ไปแล้วไป crop ภาพที่อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ บันทึกไปที่แกลเลอรี่โอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่โปรแกรม Polish นะครับท่านโหลดมาแล้วก็เข้าไปครับ กดไปครับ จากนั้นนะครับผมท่านก็ไปเลือกที่รูปภาพนะครับ ก็เห็นรูปภาพที่เรามีอยู่รูปหนึ่งเนี่ยครับนะฮะเราก็คลิกมา สังเกตว่า space เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ crop ภาพเลยนะครับ ครับ แต่ใจผมว่าท่านมาทำตัดรูปที่โปรแกรม Polish นี่ก็ดีนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะโปรแกรม Polish เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งครับชื่อว่าปรับนะครับ โปรแกรมหนึ่งปรับตรงนี้ครับนะฮะ มันสามารถจะปรับความคมชัดได้ครับนะฮะความเข้มความชัดเนี่ยครับนะฮะ แล้วก็จะทำให้ภาพเราเนี่ยนะครับ มันดีขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะ มันดีขึ้นด้วยนะครับ ท่านก็พอท่าน crop ท่านก็กด ถูกแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ ท่านก็จะได้ภาพ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ครับ ต่อไปอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ผมจะ สอนท่านนะครับ ก็คือ หลังจากท่านได้ภาพมาแล้วนะครับ คราวนี้ ภาพท่านนั้นอาจจะมีความละเอียดของภาพนี้ใหญ่เกินไปนะครับ เกินเว็บไซต์ ที่เขากำหนดไว้ อย่างเช่นเว็บ G อย่างนี้นะครับ จะจำกัดไว้ที่ 80 นะครับ ท่านก็ต้องนำภาพเหล่านั้นมาย่อไฟล์ก่อนนะครับ ท่านก็มาที่โปรแกรม Compress ที่เป็นรูปพี่เสือนี้นะครับ กดเข้าไป นะครับ จากนั้นท่านก็เลือกภาพครับที่ท่านมีอยู่นะครับ ว่าจะทันนะเนี่ยนะครับ ทางซ้ายมือมันจะบอกความใหญ่ของภาพเลยครับ คือ 272 KB นะครับเนี่ยนะครับในมุมซ้ายนี่ครับ นะครับ ท่านก็เลือกแล้วก็ กดตรงบีบอัดนะครับผม 272 KB เนี่ยลงเว็บ G ไม่ได้เว็บ G กำหนดแค่ 80 ท่านก็ ผมไม่เคยใช้ 3 ช่องนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมาใช้ตัวล่างคือความละเอียดและคุณภาพภาพนะครับผมนะฮะ ตัวอื่นผมไม่เคยใช้นะครับ เพราะว่าผมว่าข้างล่างเนี่ยดีสุดนะครับผมก็กดเลือกไป แล้วกดถัดไป นะครับ ผมก็จะเลือกขนาด 480 คูณ 480 ทุกครั้งนะครับ เป็นมาตรฐาน คราวนี้นะครับผมนะฮะเราต้องย่อภาพจาก 272 KB เนี่ยให้มันเหลือ 80 KB นะครับ ผมเองก็ต้องกะกะเอาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องใช้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่อันดับแรกเราควรลองที่ 80% ก่อนนะครับผม กดไปที่ 80% จากนั้นก็กดถัดไป ภาพมันก็จะบีบอัดครับ เนี่ยพอบีบอัดปุ๊บมันก็จะบอกว่าตอนนี้ภาพ 272 KB เหลือ 28 KB อันนี้ผมดูว่ามันน้อยไป 28 KB ภาพมันยังไม่สวย ผมก็สามารถย้อนกลับไปได้ครับ ครับแล้วก็ไปเริ่มใหม่นะครับผมนะฮะ แล้วผมก็เลือกเหมือนเดิม ตรงนี้จาก 80 ผมอาจจะเพิ่มเป็น 90 ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผม นี่38พอยัง38ผมไม่พอนะครับบางคนอาจจะพอก็ได้แต่ผมอาจจะไม่พอนะครับ ผมก็จะไม่เอาครับผมนะฮะ ผมก็กลับไปใหม่ครับผมนะฮะนี่คราวนี้ เราจะทำยังไงให้มันพอนะครับผมเราก็ กำหนดคุณภาพเองเลยนะครับ เมื่อกี้90นะฮะ ยังไม่ได้เลยนะอาจจะ95แล้วกันนะแล้วก็พิมพ์ไป 95% สิได้เท่าไหร่ ลองดูสิ นะ49ที่ผมพอแล้วผมก็เซฟเลย นะ ท่านก็จะได้ภาพที่มีความละเอียด 49 KB เป็นลงเว็บ G ก็ได้นะครับซึ่งเว็บ G กำจัดความเร็วที่ก็จะจำกัดความละเอียดที่ 80 โอเคนะครับ